ปกติไม่สนใจซื้อหวยจู่ๆน้องสาวโทรบอกเลขเด็ด เมียผู้ใหญ่ช็อกรางวัลที่หนึ่ง น้องสาวโทรบอกเลขเด็ด หวยออกเมียผู้ใหญ่ บ้านช็อก พูดไม่ออกถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้เงินหกล้านบาท เผยปกติไม่เคยสนใจซื้อแต่งวดนี้น้องสาว โทรมาบอกอีกทั้งมีคนมาขายถึงบ้านเลยซื้อเก็บไว้ สุดท้ายเฮงจริงๆเตรียมแบ่งเงินให้น้องด้วย วันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสี่ ที่สภ.เมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ นางทองศรี สินธรอายุ ห้าสิบสอง ปี ภรรยาผู้ใหญ่บ้าน ตำบลกันทา อำเภอเมือง บุรีรัมย์ นำสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข หกแปดห้าเจ็ดเก้า งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสี่ ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้เงินรางวัล หก ล้านบาทมา แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน นางทองศรีเล่าว่าปกติไม่ค่อยสนใจลอตเตอรี่มากนัก ก่อนหวยออกหนึ่งวันน้องสาวที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดโทรมาบอกเลขเด็ด เจ็ดเก้า ตัวเดียว อีกวันมีแม่ค้าลอตเตอรี่มาขายที่บ้าน จึงเลือกเอาไว้ใบเดียวคือท้าย เจ็ดเก้า เมื่อออกรางวัลเสร็จกำหนดมาตรวจดูก็ช็อกจนพูดไม่ออกเพราะใบที่ซื้อมาตรงกับเลขรางวัลที่หนึ่ง ดีใจมากไม่คิดว่าจะโชคดีขนาดนี้ เงินที่จะได้มา หก ล้านบาทจะเอาไปใช้หนี้ที่มีอยู่ก่อนที่เหลือจะเก็บส่วนตัว จะแบ่งให้น้องสาวที่เป็นคนบอกเลขเด็ด จนได้เงิน หก ล้านบาท ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากข่าวสดออนไลน์